สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวเด้อ มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปอันนั้นเนาะ คุยกับแฟนฝั่งไทย แบบว่าข้อยสิลองเฮ็ดคลิปแบบว่าบ่ลองหรอกพี่น้องเฮ็ดคลิปแบบว่าสิลองเว้าว่าคิดฮอด คิดฮอด คิดฮอด โทรหาตอนใดก็สิบอกว่าแต่คิดฮอดจั่งซี้นะ แฟนสิว่าจั่งใดเนาะ ตอนนี้ก็แชตคุยกันเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิป เพิ่นคิดแต่ว่าเพิ่นรู้แต่ว่าเฮ็ดคลิป แต่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังเนาะ แล้วก็สิโทรหา ลองโทรหาก่อน แรกๆก่อน บ่ให้เพิ่นจัก
กำลังสิไป จะก่อนเฮ็ดเลยบ่
เฮ็ดคลิปอิหยังบ่เมือฮอดเรือนจักสิเฮ็ดคลิปอิหยัง
เอากำลังสิไป
เฮ็ดหยังอยู่
เฮ็ดหยังอะ เอาก็ขุดแล้วเพิ่นก็ซื้อปันแก้ก็ธรรมดาแหละ
คิดฮอด
ไผ
ฮะ
มีฮอดไผ
คิดฮอดไผซะ
เออคิดฮอดตั่ว
เอ้าบ่คิดฮอดเขาบ่ฮะ
คิดฮอดแล้ววะคิดฮอดเจ้าคิดฮอดไผ
แม่นบ่เดะ
เอ้าเว้าความจริงบ่เชื่อเว้าตั๋วหั้นเชื่อคนเรา คุณมาอารมณ์ไหนครับ
ก็คิดฮอด เมือไวไวสิได้เฮ็ดคลิป
โอเค
เป็นหยังเขาบ่เคยเว้าบ่
วันนี้วันนั้นนั่นนี่ วันหยัง
เขาบ่เคยเว้าว่าคิดฮอดบ่ <laughs> อีหลีเหรอ บ่เขาบ่เคยเว้าว่าคิดฮอดบ่ คือว่าถามว่าวันนี้มาอารมณ์ไหน <laughs> ของเจ้าของบ่ใส่ใจเขาก็เว้าเรื่อยเรื่อยอยู่ คนมันบ่ใส่ใจมันก็เป็นแนวนี้แหละ เราสิเฮ็ดคลิปหยังมื้อนี้
เฮ้ยไปสิเฮ็ดมื้อวานบ่เฮ็ด
คิดฮอดแรงแรงเลยนี่
คิดฮอด แล้วสิเฮ็ดจั่งใดบัด
ก็คิดฮอด เขาก็บอกว่าคิดฮอด
ฉันก็คิดถึง
<laughs> อะเลคิดฮอดเขาอยู่เดะ เจ้าของคือเฮ็ดหน้าแนวนั้น บ่ได้คิดฮอดเขาเลยเนาะ คือบ่เชื่อนี่ <laughs> อะไร
เครื่องเสียง เครื่องเสียงดังอยู่เครื่องเสียง
ดังแต่ว่าเฮ้ยเครื่องเสียง เปิดดังมันก็ดัง เปิดค่อยมันก็ค่อย
เออเออเออ
เออ เมื่อเฮ็ดคลิปอิหยัง เดี๋ยวข้อยสิโทรไปอีกทีหนึ่ง
เออเออ
คิดฮอด <laughs> เขาบอกคิดฮอดยามใดก็เฮ็ดแนวนั้น <laughs> ข้อยก็สิโทรหาบ่อยๆเนาะพี่น้อง แล้วก็สิให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิเฮ็ดอาการแนวใด ก็ปกติก็คุยกันก็บ่เคยบอกว่าคิดฮอดเด้อพี่น้อง บ่เคยแบบ เคยเนาะ แต่ว่ายามแบบนานนานจั่งสิเว้าทีหนึ่งจั่งซี้นะ บ่ได้เว้ากันว่าคิดฮอดเด้อ รักเด้อ น้อยนักที่สิเว้าเนาะพี่น้อง เราเป็นคนที่แบบว่า เป็นคู่ที่บ่ค่อยหวานจั่งซี้นะ บ่ค่อยแบบว่าเว้าหวานหวานนำกันจั่งซี้นะ เวลาเราบอกว่าคิดฮอดเพิ่นก็บ่อยากเชื่อจั่งซี้นะ ประมาณว่าแบบว่าบ่ค่อยได้มีโมเมนต์แบบว่าคิดฮอดเด้อคุมื้อจั่งซี้นะ บ่เคย เหิงเหิงจั่งเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องจั่งสิได้เว้าจั่งซั้นเนาะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แต่ว่าคันสิให้พี่น้องหันเบิ่งจั่งซี้มันก็จักหน่อยเพิ่นสิเห็นเนาะว่าแอบถ่ายเพิ่นหั้นนะ แอบถ่ายเพิ่นเวลาเว้าว่าคิดฮอดจั่งซี้นะ ก็สิให้พี่น้องเบิ่ง ก็ไปเบิ่งกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิโทรไปอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่ในสวน สวนก็แมงอันน่ะกินนะพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ เราสิเว้าไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็สิเว้าว่าคิดฮอดบ่อยๆจั่งซี้นะ สิว่าจั่งใด
ของรักจังคืนนี้
อยู่ไสหะ
บ้านหมู
คิดฮอดเด้อ
จะถ่ายมั้ย ฮะ
คิดฮอด
แปลกๆเลยมึงนี่
เป็นหยังคิดฮอดบ่ได้บ่
ทำไมต้องยิ้มด้วยอ๋อ
เอ้า อะไร บ่ดีบ่เขายิ้มเขาหัวนี่ เจ้าของอยากให้เขาหน้าบูดหน้าบึ้งบ่
สวัสดีเพื่อนพี่น้องวันนี้ผมก็จะมาเฮ็ด วิธีการต้มมัน โอ้
คิดฮอดแรงแรงเลยนี่ อะไร
เหงาเหรอเธอเหงาเหรอ เหงาใช่ไหมจะไปหา โอ้เบิ่งกับบ่มีว่ะไอ้ซื้อเลยไป ผมไปทุกข์ก่อน
เจ้าของบ่คิดฮอดเขาบ่
โอ้ ไปสิบ่คิดฮอดเนาะ
บ่ได้คิดดอกอยู่กับหมู่พู้
ก็คิดฮอด เออ ฮอดจนเมื่อย จนต้องทำใจสักพัก
อยู่กับหมู่จั่งซี้บ่คิดฮอดดอก
โอ้ยหมู่พวกก็สิมีจักคน มื้อนี้ กินมื้อหน้าก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่า ชีวิตต้องสู้
คิดฮอดแรงแรง ได้แต่อื้ออื้ออื้อจั่งซี้นี่บ่
เขาก็คิดฮอด
น้องแป้งไปไสน้องแป้งบ่ได้มาเดะเนาะ
ก็ฝากไว้แก่
คิดฮอด
ข้าวกับหยัง
คิดฮอด อ้าวเคยกินตอนไหน
ตอนอยู่บ้านใหญ่ไง
อยู่ปากเกร็ดหั้นบ่
เออ
เออคิดฮอดเนาะ
ว่า มีอะไรให้จดจำเยอะ
บ่ได้คิดฮอดเขาดอกเจ้าของเบิ่งหน้าเจ้าของคือสิบ่คิดฮอดเขา
เอาที่เธอสบายใจ
เท่านี้แหละซะบ่คิดฮอด
แปลก
แปลกอิหยัง
อยู่กับไผ
หึ เท่านี้แหละเนาะ เขาน้อยใจล่ะ
ถ้าคลอดแล้วเราไปพ้อกันอยู่ อุบลเนาะ
เดี๋ยวเขาสิเอาลูกไปหาอยู่อุบลเด้อ
แล้วเราก็ รักข้าม
คิดฮอดแรง ว่าอิหยัง <laughs> คือหัว
ฉลอง
คิดฮอด
งานอยู่บุญบัดนี้
หือ
พากันเฮ็ดหยัง
เขาสินอนแล้ว หมู่น้อยๆยังอยู่ลุ่ม
ทางหลัง ไปเฮ็ด
เขาก็นั่งเว้ากันเล่นนั่นแหละ
สวัสดีสบายดี
คิดฮอด บ๊ายบายเท่านี้แหละ
มันเป็นธรรมชาติ
ไปหาเฮ็ดงาน ก็ได้
ไปเฮ็ดงานอยู่ไส
อยู่กรุงเทพ ไปหม้องอื่นบ่ได้
บ่คิดฮอดเขาบ่ คิดฮอดผัวแรง
ให้เขาเฮ็ดจั่งใดคิดฮอดเฮ็ดจั่งใด
ก็คิดฮอด
เขาเว้าจั่งใด
ก็คิดฮอดซื่อๆ
คิดฮอดก็คิดฮอด ก็ดีแล้วคิดฮอด บ่คิดฮอดเขาสิคิดฮอดไผ
ก็คิดฮอด ยังเขาคิดฮอดนี่เขาแปลกบ่ถามแหน่
ถามแปลกแปลกอยากมาแรงอยากมาบ่ถามแปลกแปลก แปลกก็แปลก
คิดฮอด เท่านี้แหละ รำคาญเนาะบ่จัก บ๊ายบาย ค่ะ เพิ่นก็แปลกๆแหล้วเนาะพี่น้อง ว่าเราคือเว้าแต่คิดฮอด ปกติก็บ่เคยเว้าจักเทื่อนะ แล้วก็ เว้าไปเว้ามาก็เพิ่นก็แปลกหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็ บ่คือ เพิ่นแปลก <laughs> ก็ถือว่า คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง มาบอกคิดฮอดแฟนซื่อๆเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด เพิ่นก็แปลกหั้นแหละ เป็นแบบงงๆหั้นนะ บ่ค่อยพอใจปานใด ถาม แชตมาแล้วพี่น้อง คิดฮอดแรงอยู่บ่ หาที่รักข้ามให้แหน่ติ นี่พี่น้อง เราสิเถียงไปว่าคิดฮอดแรง คิดฮอดแรงแรง เพิ่นสิว่าแนวใด ปกติบ่เคยเว้าจักเทื่อเดะพี่น้อง บ่เคยแบบว่าบอกว่าคิดฮอดซ้ำซ้ำจั่งซี้นะ น้อยนักที่สิเว้าเนาะ ส่งสติกเกอร์มา ก็ สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องอาจสิบ่มีอิหยังหลาย ก็ลองมาเว้าจั่งซี้ซื่อๆเนาะลองมาเว้าจั่งซี้ให้เพิ่น ฟังซื่อๆว่าเพิ่นสิรู้สึกแนวใด ก็ ตอบอีกตอบอีก ถือว่าเพิ่นก็แปลกเนาะ ก็ฝากพ่อแม่กดไลก์ คอมเมนต์มาหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบใจหลายๆที่มาเบิ่งจนจบคลิป ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่บ่กดข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้ คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย
มันดีมันเกาะ ถ้าแต่ ได้ตัวนี้มา
ดีใจแรงพี่น้อง เขาก็คิดฮอด
ไทย
ก็คิดฮอดหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้อยก็คิดฮอดหั้นแหละแต่ข้อยก็ บ่ค่อยแต่เราบ่ค่อยได้เว้าแบบว่าหวานหวานจั่งซี้นะบ่แม่นว่าเว้าหวานหวานเว้าแปลกแปลกบ่ค่อยได้เว้าคำว่าคิดฮอดปานใดเวลาคุยกัน เนาะ บ๊ายบาย